สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็ไม่รู้ รายการที่มีชื่อว่า ไล่เวลารังแกนักโทษเกมมิ่ง เอาล่ะ ผมจะมาสาธิตการเป็นตำรวจที่ดีกันให้ทุกคนดูครับ ขั้นแรกคือ ทุกคนนั้นจะต้องทำตัวปฏิบัติดีอย่างผู้หญิงคนนี้ เขานั้น กูเลยปวดหัวจริงอะไป นักโทษเลี้ยงรองสิทธิ์อะไรนักโทษไม่มีสิทธิ์ครับ นักโทษไม่มีสิทธิ์มานี่มานี่จับดูดิ โอ้ย เอาล่ะทุกคนผมจะมาสาธิตการเป็นตำรวจที่ดี คือตำรวจที่ดีนั้นจะต้อง ทำให้ เลี้ยงรองประชาชนสัตบัตรอะไรเฮียนี่เหยียบศพแม่ง เดี๋ยวตำรวจที่ดีนะเขานั้นจะต้องจับกุมหรือทำอะไรบางอย่างกับนักโทษเพื่อให้นักโทษปฏิบัติดี แต่นักโทษคนนี้เขาถือปืนจับเขา จับเขาไปเลย เออ ดูดิตำรวจคนนี้เขาดีจะตาย ดูดิเขาพยายามจะรักษาความปลอดภัยจาก นักโทษ ใช่ ผมน่าจะต้องเป็นเยมวานยามแวนไม่ใช่ยาม ดูนี่ ผมน่าจะต้องเป็น รปภรักษาใช่อะไรก็ไม่รู้ งั้นพวกเราไปดูนักโทษดีกว่าว่า นักโทษนั้นจะทำตัวขนาดไหนว่าจะสบายไหม เอาล่ะพวกเรา ถ้าเกิดมีใครบาดเจ็บนะ คือจะได้เข้าโรงพยาบาลนี่เพื่อได้รักษาซึ่ง
Three,
ผมไม่ได้เป็นหมอใช่ใช่ใช่
two, one.
ผมไม่ได้เป็นหมอ โย่พวกมึงทำควยอะไรกันมานี่ไป ไปหนึ่ง reset อะไรไปเข้าคุก เออ นู่นถ้านักโทษคนไหนจับปืนหรือว่าชกร้ายตำรวจจะข้อหาจะได้ติดคุกนานนะ เอาล่ะพวกเราไปดูนักโทษกันเถอะว่านักโทษเดิมคุณหมอทำอะไรอ่ะ หมอชิโนบุ บัว ดูดิดูดิ เนี่ยนักโทษเลี้ยงรองกันสบายแบบ โทษไม่เจ็บปวดอะไรนี่มันอะไรกันวะ อะไรวะ อะไรของพวกมันวะ อะไรวะเนี่ย แต่ละวันนี่ก็ต้องเจออะไรเนี่ยไม่งวย นี่ เอาละพวกเราก็เห็นตำรวจน่าจะหานักโทษไปกินข้าวแล้วมั้ง ใช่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 คิดในแย่ดีไว้ คุณหมอชิโนบุ กับจุดจุดจุด อะไรกันวะแม่ง พี่มึง ช่างมึงเถอะ โว้โย่มึงถือปืน เล็ง sniper จับกลมแบบไม่เกรงใจใครทำไมคนนี้มัน มันเป็นนักโทษได้ไงวะ มันไปทำอะไร ทำไมแม่งเจอเรื่องแปลกเรื่อยๆวะ นักโทษคนแคระเหรอ นักโทษคนแคระเขาไปทำอะไรวะ เรื่องนี้ช่างมันงั้นพวกเราจะไป อะไรวะ ที่ป่ากันนะครับว่าที่ป่ามีอะไรบ้าง เรส ตอนนี้ผมก็ได้มาในป่าตอน6 โมงเช้าพอดีเป๊ะเพราะว่าป่านี้นั้น คือคนที่ออกไปได้ก็ว่า นี่ทุกคนดูบรรยากาศกำลังจะเช้าเลยเนี่ย นี่มันเป็นป่าที่ทำให้ทุกคนชื่นใจ ถ้านักโทษคนไหนปฏิบัติตัวดีได้ออกจากที่นี่นะ เขานั่นก็จะได้เจอผืนป่าสบายอาจจะมีหมีก็ได้นะหรือว่าอาจจะมีผึ้งมีงูมีเชี่ยอะไรก็ไม่สน ซึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะกลับบ้านยังไงนะ ใช่ ไม่รู้จะกลับบ้านไง สถานที่ตำรวจของเราก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นมันใกล้ๆใกล้ๆจริงใกล้ๆซึ่งผมไม่รู้นะว่าทำไมนักโทษถึงต้องการ ไม่รู้ตอนนี้6:50แล้วผมว่าผมต้องไปกินข้าวเช้ากันว่ะ น่าจะได้กินข้าวเช้าจริงแหละ แม่งทำงานกับตอนตี 3ตอนนี้7 โมงเช้าละ เพิ่งจะเดินถึงเอง ใช่เดินไม่ไกลเลย เอาล่ะ7 โมง มาดูกันว่านักโทษแต่ละคนจะได้สบายและไม่ลำบากกันไหม นี่แน่ ดูดินักโทษเขาอยู่สบายแบบแมว เนี่ยทุกคนอยู่กันสบาย ทำไมกูเตี้ยคนเดียวใครแอดไม่สน เอาล่ะที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ของตำรวจซึ่งนักโทษสามารถใช้บริการได้จากการ โดยใช้แรงงานทาส และนี่ก็จะกลายเป็นอาหารน้ำเช้าของเรา ใช่ ใครมัน ทำอะไร ว้าว นี่มันชายไม่ได้ครับเหรอ ว้าว เดี๋ยวชายไม่ได้ อย่าบอกกูนะเว้ย ชิบหายละ โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูเจอชายบิน เจอชายปริศนา อะไรประกันอะไรอุ้ย นักโทษชิ โอ้ยแหลกแหลกแหลกอ่ะ
Fuck, man. Get your ass on, boy.
โอ้ ว้าวมีจะมิงชายบินได้โอ้ย โอ้ยว้าววูกูใจเย็นโอ้ my god โอ้ยโย่ใส่ โอ้โหโอ้โหบอสเป็นบอสไอ้นี่บอสชัดๆอ้าว อ้าว โอ้ยมันเดินทะลุได้มันเดินทะลุได้มันเดินทะลุได้ระวังระวังนักโทษนักโทษอะไรไม่ใช่ตำรวจไอ้ตำรวจ เฮ้ยเล่นกับประกาศแล้วประกาศ ไอเชียนี่แม่งโหดสัตว์รัสเซียมึงบอก ชิบหายก็เหมือนละไอเชียนี่แม่งคงประต้องสงสัยบางทีเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างไม่ดีไม่ดีหรือว่าเขาเป็นคนจ้างชายปริศนาชายบินได้แหละ ชิบหายละ เอา อะไรวะเนี่ยเอา ไปไปไปไม่ง โอ้ชายบินได้ ตำรวจทำไมเรือน้อยจังอะตำรวจโอ้โหตำรวจมีแค่1 2 3 4 5 6โอ้ย ชิบหายแล้วแม่ง ชายบินได้ คนนี้ใช่ไหมเนี่ยชายบินได้เนี่ยคนนี้ใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ โอ้ ขายประตูขายประตู อันนี้แจ้ง report โอ้ย กดก็ได้กดก็ได้ โอ้เยี่ยมเลยชายปริศนามันบินได้มันโหดสัตว์เลย วาวุ่นเลยวาวุ่นเลยวาวุ่นเลย เอาอะไรเฮีย เกิดยิงกันอะไรขึ้น โอ้ไม่สนเว้ย นักโทษบ้านอะไรวะเนี่ยใครโอ้ โอ้ยโอ้เจอแล้ว ชายบินได้ เฮ้ยมึงระวังชายบินได้ เฮีย โอ้ยชายบินได้ มันตึกตักเลยชายบินได้เฮ้ยโอ้เอาไอ้เชี่ยนี่ หักล้างเหรอ เออกูรู้แล้วมึงใช่ไหมวางต่อต้านอ่ะ โอ้ว้าวว้าวโอ้โหแม่งสถานการณ์โคตรแย่เลยโอ้เกมดีครับเกมดี เกมดีครับเกมดีแบบเกมดีขี้ โอ้ย งั้น โปรดติดตามตอนต่อไป Let's go.
And I drank up all my money, it tasted kinda lonely. Well, you're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.